หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้
สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ เช้าวันจันทร์ธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ หน้าเสาธงโรงเรียนแห่งหนึ่ง
บรรยากาศที่คุ้นเคยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีเสียงประกาศหน้าแถว แดดอ่อนๆ แต่ว่าท่ามกลางความปกติทั้งหมดเนี้ย มันมีภาพหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลขึ้นมา
อือฮึ
คือมันไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ตใหญ่โตนะคะ ไม่มีสปอตไลท์อะไรเลย แต่เป็นภาพของนักเรียนหญิงคนหนึ่งในชุดนักเรียนเรียบร้อย ที่คนทั้งประเทศกำลังพูดถึงกันอยู่ตอนนี้
ซึ่งก็คือภาพของน้องต้นข้าวสุปรียานั่นเองครับ ที่น่าสนใจมากคือในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ย ภาพของน้องเขาก็กำลังฉายอยู่บนจอขนาดยักษ์ที่ Time Square นิวยอร์กเหมือนกัน
โอ้โห
ใช่ครับ มันเลยเกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ ทำไมภาพที่ดูเรียบง่ายหน้าเสาธงที่กาญจนบุรีเนี่ย ถึงสร้างแรงกระเพื่อมทางความรู้สึกได้รุนแรงขนาดนั้น ไม่แพ้ภาพความสำเร็จระดับโลกเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังภาพนี้กันครับ จากบทความที่ชื่อว่า หน้าเสาธงที่ไม่ธรรมดา
ค่ะ ประเด็นเรื่องสองภาพที่มันดูขัดแย้งกันนี่แหละค่ะที่น่าสนใจมากๆ คือภาพแรกที่เราเห็นในบทความเนี่ย เป็นภาพที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์น้องต้นข้าวเขายืนรับโล่เยาวชนต้นแบบด้านคุณธรรม
อืม ครับ
จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ฉากหลังก็คือเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเรียนที่กำลังปรบมือให้ มันเป็นภาพที่แบบว่าอบอุ่นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ในบทความเขาจงใจเน้นย้ำถึงความธรรมดาของฉากนี้เลยนะ คือไม่มีจอ LED ไม่มีกองทัพนักข่าว
ไม่มีเลย
มีแค่เสาธง อาคารเรียน แล้วก็เสียงปรบมือจริง ๆ ที่ไม่ได้มาจาก sound effect อะไรเลย บรรยากาศมันเรียบง่ายมาก เรียบง่ายจนอาจจะเรียกได้ว่าเชยด้วยซ้ำในยุคนี้ แต่พลังของมันกลับไม่ธรรมดาเลย
แล้วพอเราเอาภาพนี้ไปวางเทียบกับอีกภาพหนึ่งของน้องเขาในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ โอ้โห
คนละโลกเลย
มันคนละโลกเลยจริง ๆ ค่ะ ก่อนหน้านั้นไม่นานเอง น้องเขาเพิ่งจะกวาดรางวัลใหญ่จากไทยรัฐอวอร์ด 2025 ได้ Top Vote อันดับหนึ่งสาขาลูกทุ่งหมอลำ แล้วก็
ยังมี Top Vote อันดับ 2 สาขาบันเทิงอีกด้วย นี่คือการยอมรับในระดับประเทศเลยนะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ
ยังไม่พออีกนะครับ ภาพของน้องเขายังไปอยู่บนจอที่ Time Square ใจกลางนิวยอร์ก
ค่ะ
อยู่บนจอ EM District ใจกลางกรุงเทพ แถมยังได้ขึ้นปกหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษอีกต่างหาก คือนี่คือความสำเร็จในสเกลที่ศิลปินหลายคนได้แต่ฝันถึงเลยนะ
นี่แหละค่ะ คือความสุดขั้วที่มันน่าทึ่งมาก เวทีหนึ่งคือแสงสีเสียง คือความสำเร็จที่มองเห็นจากนอกโลกได้เลย
อืม
ส่วนอีกเวทีคือลานปูนหน้าเสาธงในโรงเรียนต่างจังหวัด มันเหมือนการปะทะกันระหว่างความดังกับ
กับความดี
ใช่ค่ะ กับความดี และที่น่าแปลกใจมากๆ คือสังคมกลับเทความสนใจและความชื่นชมให้กับภาพที่สองอย่างท่วมท้นเลย มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ผมว่านั่นเป็นเพราะภาพที่สองมัน ไปสะกิดต่อมความรู้สึกที่มันลึกกว่าครับ คือความสำเร็จระดับโลกเนี่ย มันน่าทึ่ง มันน่าชื่นชม แต่ก็อาจจะรู้สึกไกลตัวสำหรับคนทั่วไป
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
แต่ภาพเด็กคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากๆแล้ว แต่ยังกลับมายืนในจุดเดิมด้วยความอ่อนน้อม และก็ได้รับการยอมรับในเรื่องคุณธรรม ซึ่งเป็นคุณค่าพื้นฐานที่สุดเนี่ย มันเชื่อมโยงกับผู้คนได้ง่ายกว่า มันเข้าถึงใจได้มากกว่าภาพบนจอที่ Time Square ซะอีกนะผมว่า
แล้วดูเหมือนว่าตัวตนของน้องต้นข้าวเองนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนสะพานเชื่อมสองโลกนี้เข้าไว้ด้วยกัน โดยเฉพาะคำพูดของน้องเขาที่อยู่ในโพสต์ทางการ อ่านแล้วรู้สึกเลยว่านี่ไม่ใช่คำพูดของเด็กมัธยมธรรมดา
ประโยคไหนครับ
น้องเขาบอกว่าหนูจะไม่สัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี แต่หนูจะทำให้เห็นว่าหนูเป็นเด็กดี มันหนักแน่นมากเลยนะคะ
โอ้โห ประโยคนี้ทรงพลังจริง ๆ ครับ ในบทความวิเคราะห์ไว้ได้น่าสนใจมากเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่คำคมสวยๆ เอาไว้โพสต์ลงโซเชียลนะ
อือหือ
แต่มันคือทัศนคติของการใช้ชีวิตของเธอเลย มันคือปรัชญาการกระทำนำคำพูด ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากขึ้นทุกทีในยุคที่เต็มไปด้วยคำสัญญา และภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนเป็นการบอกทุกคนว่า ไม่ต้องเชื่อคำพูดหนูนะ แต่ให้ดูสิ่งที่หนูทำ ซึ่งมันต้องมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีวินัยมากๆเลยนะคะ ถึงจะกล้าพูดแบบนี้ออกมาได้
ใช่ครับ มันเป็นการยกระดับมาตรฐานของตัวเองให้สูงขึ้นไปอีก
และทัศนคตินี้มันก็ไปสอดรับกับการรับรางวัลเยาวชนต้นแบบด้านคุณธรรมพอดีเป๊ะเลย
พอดีพอดีเลยครับ เพราะรางวัลนี้มันมอบให้จากการกระทำที่ผ่านมา ไม่ใช่จากคำสัญญาว่าจะทำอะไรในอนาคต
อ๋อ
มันคือการยืนยันว่าสิ่งที่เธอทำมาตลอด ทั้งในฐานะศิลปินที่มอบความสุขให้ผู้คน แล้วก็ในฐานะนักเรียนคนหนึ่งที่ปฏิบัติตัวดี มันถูกมองเห็นและได้รับการยอมรับ รางวัลนี้เลยไม่ใช่แค่โล่รางวัลธรรมดา แต่มันเป็นการตอกย้ำว่ารากฐานความคิดและตัวตนนี่แหละ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนความสำเร็จทั้งหมดของเธออย่างแท้จริง
ซึ่งมันน่าทึ่งมากนะคะ ที่การตอกย้ำเรื่องตัวตนแบบนี้มันกลับไปโดนใจคนในโซเชียลมีเดียมากๆ พอไปดูคอมเมนต์ต่างๆ ที่บทความเขารวบรวมมาเนี่ย คนไม่ได้โฟกัสที่ความดังหรือความสามารถในการร้องเพลงของน้องเขาเป็นหลักเลย
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมาก มันสะท้อนภาพสังคมเราได้ดีเลย คอมเมนต์ที่บทความยกมาเป็นตัวอย่างนี่ชัดเจนมากนะ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องยอดวิวหรือกระแสเลย ส่วนใหญ่จะพูดถึงแก่นของความเป็นคนมากกว่า
มีแต่คอมเมนต์แนวๆว่า ความดี ความกตัญญูที่หนูได้ทำมา ขอให้รักษามันไว้ หรือว่าลูกสาวของพ่อแม่ทำให้พ่อแม่ชื่นใจทุกวัน
อืมครับ
แล้วก็มีที่บอกว่าทำดีย่อมได้รับผลดี หรือหนูสมควรแล้วที่จะได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนความดีของหนู คำที่โผล่มาตลอดเลยคือ ความดีกับความกตัญญู ผู้เขียนบทความเขาสรุปไว้เลยว่า คนส่วนใหญ่ไม่ได้พูดถึงความเก่ง แต่กำลังพูดถึงรากของความเป็นคน
ปรากฏการณ์นี้มันทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อเลยนะว่าทำไมสังคมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษในเคสของน้องต้นข้าว
นั่นสิคะทำไมเหรอคะ
ผมคิดว่าคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในยุคสมัยของเรานี่แหละครับ ในยุคที่ชื่อเสียงมันเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ดับเร็วเหมือนพลุ การได้เห็นเยาวชนที่ไปถึงจุดสูงสุด แต่ยังคงยึดมั่นในคุณธรรม ความอ่อนน้อมถ่อมตน มันเหมือนเป็นโอเอซิสเลยนะ
เหมือนคนกำลังโหยหาสิ่งนี้อยู่ลึกๆเหรอคะ แบบว่าเราเห็นตัวอย่างของคนที่ดังแล้วหลงระเริงไปเยอะ จนพอมาเจอแบบนี้มันเลยรู้สึกชื่นใจเป็นพิเศษ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ สังคมอาจจะกำลังมองหาต้นแบบของความสำเร็จที่มันยั่งยืน ความสำเร็จที่ไม่ได้มีแค่เปลือกนอกที่ฉาบฉวย แต่มีแก่นข้างในที่แข็งแกร่งด้วยคุณธรรม และความกตัญญูรองรับอยู่ มันทำให้คนรู้สึกมีความหวังว่า
ว่าการเป็นคนดีกับการประสบความสำเร็จมันยังไปด้วยกันได้
ใช่เลยครับ ว่ามันยังเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันได้ในโลกยุคปัจจุบัน
พอพูดถึงเรื่องต้นแบบเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแค่น้องต้นข้าวคนเดียวนะคะ ที่มีบทบาทสำคัญ แต่ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่บทความชี้ให้เห็นว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือโรงเรียน
ถูกต้องครับ บทบาทของโรงเรียนในเรื่องนี้ลึกซึ้งกว่าแค่การจัดพิธีมอบรางวัลธรรมดาธรรมดานะครับ
โอเค แต่ถ้าให้ลองมองในแง่ร้ายหน่อยนะคะ โรงเรียนอาจจะแค่แบบว่าเกาะกระแสความดังของน้องเขาก็ได้นี่คะ แบบดูสิโรงเรียนเรามีเด็กดังนะ เอามาเป็นจุดขายอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นคำถามที่แหลมคมมากครับ และในบทความก็ชี้ไปที่ประเด็นนั้นเลย เขาใช้คำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากว่า นี่ไม่ใช่การอวดเด็กดัง
อ๋อ
แต่เป็นการยืนยันว่าความดีต้องถูกยกย่อง ซึ่งความหมายมันต่างกันคนละขั้วเลย
อวดเด็กดังกับยืนยันว่าความดีต้องถูกยกย่อง มันต่างกันยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ถ้าเป็นการอวดเด็กดังเนี่ย เป้าหมายหลักคือการใช้ชื่อเสียงของนักเรียนมาโปรโมทสถาบัน โฟกัสจะอยู่ที่ตัวบุคคลและความสำเร็จภายนอก
อือฮึ
แต่สิ่งที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ทำมันลึกซึ้งกว่านั้นครับ กุญแจสำคัญคือ ชื่อรางวัลที่มอบให้ คือเยาวชนต้นแบบด้านคุณธรรม ไม่ใช่รางวัลนักเรียนผู้สร้างชื่อเสียง การมอบรางวัลนี้หน้าเสาธงต่อหน้านักเรียนทุกคน มันคือการส่งสารที่ชัดเจนมากออกไปว่า
ว่าในพื้นที่ของโรงเรียนแห่งนี้ สิ่งที่เราให้คุณค่าสูงสุดไม่ใช่แค่ความสามารถหรือชื่อเสียง แต่คือคุณธรรม
ใกล้เลยครับ มันเหมือนการเซตมาตรฐานใหม่ให้นักเรียนทุกคนเห็นเลยว่า โอเค เธออาจจะไปเป็นซูเปอร์สตาร์มาจากข้างนอก แต่พอกลับเข้ามาในรั้วโรงเรียนนี้ สิ่งที่เราแคร์ที่สุด สิ่งที่เราจะปรบมือให้ดังที่สุด คือความดีในตัวเธอนะ
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ คือโรงเรียนไม่ได้กำลังพูดกับคนข้างนอกว่า โรงเรียนเรามีเด็กดัง แต่กำลังพูดกับเด็กข้างในว่า นี่คือตัวอย่างของความดี และเรายกย่องสิ่งนี้
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างบรรทัดฐานทางค่านิยมที่สำคัญมาก เป็นการบอกนักเรียนคนอื่น ๆ ว่า ไม่ว่าเธอจะดังมาจากไหน แต่เมื่อกลับมาที่นี่ คุณค่าที่จะถูกเชิดชูคือคุณงามความดีในตัว
มันคือการลงทุนเพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กร ที่ให้ความสำคัญกับจริยธรรม ซึ่งเป็นรากฐานของการศึกษาจริง ๆ เลยนะคะ
พอเรามองในมุมนี้เนี่ย การกระทำของโรงเรียนจึงไม่ใช่แค่การมอบรางวัล แต่เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของนักเรียนทุกคนในโรงเรียนเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่น่าชื่นชมมากครับ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพหน้าเสาธงวันนั้นมันเลยมีความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ภาพนักร้องดังกลับมารับรางวัลที่โรงเรียน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการบรรจบกันระหว่างความสำเร็จระดับโลก กับคุณค่าระดับรากฐานของความเป็นมนุษย์
ในบทความใช้คำเปรียบเปรยที่สวยงามแล้วก็สรุปภาพรวมทั้งหมดได้ดีมากครับ เขาบอกว่าภาพหน้าเสาธงของน้องต้นข้าว คือภาพที่สังคมกำลังมองหา นั่นคือภาพของเด็กที่ไปไกล แต่ยังไม่ลืมยืนตรง
เด็กที่ไปไกลแต่ยังไม่ลืมยืนตรงโหเป็นคำที่คมคายแล้วก็เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ไปไกลก็คือการประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงไปทั่วโลก แต่ไม่ลืมยืนตรงนี่สิ
อืม
มันคือการยังคงรักษาแก่นของตัวเอง คุณธรรม ความดีงามเอาไว้ได้อย่างมั่นคง ไม่โอนเอ็นไปตามกระแสหรือชื่อเสียงที่เข้ามา คือการไปไกลอาจจะง่ายกว่าการยืนตรงให้ได้ตลอดรอดฝั่งด้วยซ้ำไปนะคะ
มันคือความท้าทายของคนรุ่นใหม่ที่เติบโตมากับชื่อเสียงในยุคดิจิทัลเลยครับ โซเชียลมีเดียอาจจะทำให้คนไปไกลได้ในชั่วข้ามคืน แต่มันไม่ได้มอบเข็มทิศทางศีลธรรมให้ด้วย สิ่งนั้นต้องมาจากที่อื่น
จากครอบครัว จากโรงเรียน
ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดคือจากแก่นในใจของตัวเอง เรื่องราวของน้องต้นข้าวจึงเป็นเหมือนกรณีศึกษาที่น่าสนใจ มันบอกเราว่าความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนเนี่ย มันต้องมีรากฐานของตัวตนที่แข็งแรงรองรับอยู่เสมอ
แล้วทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้น คือภาพหน้าเสาธงที่แสนจะเรียบง่าย แต่กลับบรรจุความหมายที่ยิ่งใหญ่ไว้ข้างใน เป็นภาพที่บอกเราว่า ไม่ว่าเราจะไปยืนอยู่บนเวทีที่สว่างไสวแค่ไหนในโลกกว้าง แต่การกลับมายืนตรงเคารพธงชาติในโรงเรียน ด้วยหัวใจที่ยังคงเดิม นั่นอาจจะเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจที่สุดก็เป็นได้นะคะ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ เป็นคำถามที่ท้าทายพวกเราทุกคนในสังคมเลย
น่าสนใจค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
ในยุคที่ความสำเร็จมักจะถูกวัดด้วยยอดวิว ยอดไลค์และกระแสไวรัลที่มาเร็วไปเร็ว การยกย่องคุณธรรมหน้าเสาธง แบบที่เราเห็นในเรื่องราวของน้องต้นข้าวเนี่ย จะสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ยั่งยืนในหมู่เยาวชนได้จริง ๆ หรือไม่
อืม
และเราในฐานะสังคม ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ครู หรือคนทั่วไป ต้องทำอะไรอีกบ้าง เพื่อจะช่วยกันส่งเสริมให้การเป็นคนดีมันมีคุณค่าที่น่าปรารถนา ทัดเทียมหรืออาจจะมากกว่าการเป็นคนดัง
ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญหนทางฝันนั้นยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดกาล ขอแต่เธอเคียงข้างไป